ผมก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมยีนอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการ Go Scooter นะครับผมและวันนี้ช่วง Scooter Trick นะครับผมมีท่ามาเสนอทุกคนอีกแล้วนะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมท่าน้ำนนท์นั่นเองนะครับทุกคนก็เปลี่ยนสถานที่ในการสอนแต่ละท่าบ้างนะครับ มันเดิมๆก็จำเจมก็เบื่อเนาะครับผมและท่านี้นะครับผมเริ่มต้นกันเลยนะผมคิดชื่อให้มันได้แล้วทุกคนคือท่าแปลกแล้วกันง่ายๆเรียกกันง่ายเป็นท่าแปลกแล้วกันนะครับคนเราก็แปลกนะครับทุกคนนะไอ้ท่าที่มีชื่อเรียกเนี่ยหรือท่า basic ทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากเล่นกันไม่ค่อยอยากฝึกกันเท่าไหร่หรอกแต่พอผมมาทำคลิปเนี่ยแบบคลิปท่าพิเรนอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็ชอบฝึกนะผมพี่ทำยังไง ทำให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันเป็นผลดีนะทุกคนมันเป็นข้อดีนะครับเราพูดกัน ในความฮาและพูดกันสนุกสนุกนะครับทุกคนไม่ได้ซีเรียสนะครับผมท่านี้ก็เป็นท่าหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีอะไรเล่น ในการเล่นสกูตเตอร์มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมเต็มที่ในการบอกอยู่แล้วนะครับผมได้ท่าไหนผมพร้อมที่จะบอกกับทุกๆคนนะครับผมส่วนท่านี้เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ เราจะต้องยืนบนสกูตเตอร์ให้ได้แบบปกติก่อนนั่นคือ basic พื้นฐานอยู่แล้วเราก็ต้องไถให้ได้นะครับผมทรงตัวได้อะไรได้แล้วนะครับผมเริ่มต้นเลยให้เรา ผมก็ไม่รู้จะใช้วิธีฝึกยังไงพอทุกอย่างมันจะต้องส่งกันหมดนะครับผมใช้ของผมเป็นคนเอาซ้ายนำนะตัวนะซ้ายนำ นะครับผมขาขวาขาหลังจะอยู่ด้านท้ายนะครับผมให้เราเอาขานำนะครับขาหน้าทิ้งมาที่พื้น เราต้องไถออกไปก่อนนะครับไถออกไปก่อนเบาๆก็ได้ไม่ต้องเร็วพอเราทิ้งมาที่พื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้ขาหลังครับทุกคน ดันแผ่นถีบแผ่นนั่นเองนะครับดันแผ่นให้ไปข้างหน้าปุ๊บแล้วแผ่นจะเหวี่ยงครับทุกคนแผ่นจะเหวี่ยง เหวี่ยงเสร็จให้ทุกคนสะบัดข้อมือนะครับสะบัดข้อมือเลยอ่ะสะบัดข้อมือแบบฟึบแผ่นก็จะหมุนแล้วเราก็ค่อยกระโดดใส่ครับทุกคนมันไม่ได้เป็นท่าที่อยู่บนอากาศเราก็ยังอยู่ที่พื้นแล้วก็ค่อยกระโดดหาแผ่นนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำให้ดูก่อนดีกว่าว่าท่านี้มันเป็นท่ายังไงนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปทีละ step step กันปะ และอันดับแรกนะครับผมการเหวี่ยงทุกคนเหวี่ยงยังไงเหวี่ยงแบบนี้ใช้ขาหน้านำใช่ตอนเราอยู่บนแผ่นให้เราลงมาที่พื้น วางไว้ที่พื้นหนึ่งขานะครับผมแล้วใช้เหวี่ยงไปปุ๊บ พอจังหวะเหวี่ยงทุกคนจะเห็นมือผมละ เหวี่ยงพอเหวี่ยงไปเสร็จเนี่ยแผ่นจะออกไปทางนู้นพอเหวี่ยงไปเสร็จปุ๊บมันจะยื้อกับมือ พอยื้อกับมือเสร็จมันจะมีช่องว่างให้ทุกคนตวัดครับ ปึ๊บนะให้ทุกคนตวัดแบบนี้เลย ปึ๊บ นะครับผมอันแรกคือเหวี่ยงก่อนแล้วกันนะครับให้ทุกคนลองฝึกเหวี่ยงฝึกทิ้งขาลงพื้นปุ๊บแล้วเหวี่ยง ฝึกทิ้งขาลงพื้นแล้วเหวี่ยงนะครับเอาอันนี้ก่อนขั้นตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวไปดูขั้นตอน2กันทุกคนมา นะครับและวิธีที่2นะครับทุกคนคือการบิดข้อมือเพื่อหลบแผ่น การบิดข้อมือเพื่อหลบแผ่นนะครับผมบิดยังไงหลังจากที่เราดันแผ่นออกไปแล้วนะแผ่นจะเหวี่ยงทุกคนแผ่นจะเหวี่ยงอย่างนี้นะครับ ฟืบให้เราบิดข้อมือหลบ มันจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนท่าชื่อท่าหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันมันจะเป็นข้อมือแบบการเหวี่ยงหลบอย่างนี้ครับเอามือหลบ แล้วแผ่นมันจะวนเข้ามานะครับแล้วเราก็ค่อยกระโดดใส่นะครับผมเดี๋ยวไปดูแบบผมดันแผ่นเอาสองอย่างก่อนดันแผ่นกับหมุนมือนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเรายังไม่กระโดดเข้าหาแผ่นนะไปดูกันทุกคน และอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับหลังจากเราดันแผ่นนะครับผมหมุนมือแบบหลบแล้วแบบพลิกหลบเพื่อให้ บาร์เนี่ยมันหมุนครบรอบแล้วเราก็จะโดดใส่นะครับผมส่วนขั้นตอนนี้ครับผมจะเป็นขั้นตอนรอแผ่นนะครับผมพอเราบิดมือครับทุกคนแผ่นจะวนมา แผ่นจะวนมาทำไงก็ได้แผ่นมันวนมาให้มันอยู่ในระนาบที่เราจะกระโดดเข้าหามันได้นะครับผม จังหวะนี้แหละครับผมพอมันหมุนมาปุ๊บเราตัวเรายังอยู่ที่พื้นอยู่ครับเราต้องหลบมันก่อนพอมันหมุนมาปุ๊บเรากระโดดใส่เลยขั้นตอนสุดท้ายมันจะเป็นขั้นตอนการกระโดดใส่นะครับผม ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมกับท่านี้นะมันก็เป็นแนวทางในการเล่นแบบแนว street ได้ดีเหมือนกันอีกท่าหนึ่งนะครับผมสนุกสนุกกันครับทุกคนหาท่าพี่ลงพี่เลนอะไรมาแชร์กันได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับกับช่อง Go Scooter นะครับผมก็จะมีคลิปหลากหลายมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมก็ฝาก Facebook กันด้วยนะกลุ่มใน Facebook นะครับผม Scooter Stunt Thailand นะครับผมเข้าไปพูดคุยกันได้ปรึกษาหารือพี่ๆกันได้แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์สกูตเตอร์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมยีนขอตัวลาทุกคนไปก่อนกับช่อง Go Scooter Scooter Trick ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ